สวัสดีครับ กระผม มีนาม AKA ว่า จักรลามาเซีย วันนี้ก็ ขอมาคุยกันนิดนึง ก็คือชวนคุยอ่ะ อารมณ์แบบชวนคุยอ่ะ จะพูดถึงทีม ทีมบอลทีมโปรดนะครับ ก็คือทีม บาร์เซโลนานะครับ ซึ่ง อยู่ในลีกลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมก็เป็นแฟนคลับของพี่ขวัญลามาเซียอยู่นะครับ แล้วก็พี่เจมส์ลาลิก้าก็ติดตามข่าวสาร โดยมาตลอดเวลามีข่าวสารอะไรก็เข้าไปอ่านกับพี่เจมส์ลาลิก้าหรือว่าพี่ขวัญลามาเซียก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ เพราะว่าข่าวส่วนมากจะมาอ้างอิงมาจากสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ เป็น tier 1 tier 2 ทั้งนั้นนะครับ ก็ วันนี้กระผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเฟซใหม่นะครับ เมื่อก่อนนี้ชื่อว่า Run MCU นะครับ ก็คือ Run เนี่ยก็แปลว่านักวิ่งนะครับ ก็ประเภทว่า วิ่งไม่หยุด ไม่อยู่กับที่วิ่งไปเรื่อยอะไรแบบนี้มันก็ให้ความหมายว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่นะ ไม่ใช่ไม่อยู่กับร่องรอย คือเป็นคนไม่ค่อยอยู่กับที่อยู่ไม่สุขชอบทำอะไรไปเรื่อย ชอบทำอะไรไปทั่ว นั่นคือความหมายของรันนะครับ แต่อีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคล้ายๆกับนักวิ่งอะไรไหมรันเฮ้ยรันบางคนก็เรียกชื่อผมเป็นเฮ้ยพี่รันพี่รันก็เรียกจนติดปากนะครับ แต่จริงๆแล้วผม ชื่อเล่นว่า พี่จักรนะครับแต่เพื่อนก็ยังเรียกไอ้จอบไอ้จอบอยู่นั่นเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ท้ายๆคลิปนะครับ ก็ผมชื่อรัน MCU ใช่ไหม MCU ก็มันก็ย่อมาจาก มหาจุฬาชื่อย่อของมหาจุฬานะครับเป็นสถาบันของร.5 สถาบันที่ผมจบการศึกษามาแล้วเป็นสถาบันที่ผมกำลังทำงานอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือ Run MCU ก็คล้ายๆว่า ถ้าเป็นภาษาฮิปฮอปก็ไอ้พวกนี้มันเป็นไอ้พวกเด็กปั้น academy มัน run วงการด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นคนท้องถิ่นเป็นอะไร ออกแนวประมาณนั้นนะครับ ก็คือ Run MCU โหใช้มาต้องกี่ปีแล้วอะ 7-8 ปีไม่ 9 10 11 12นี่ตั้งแต่เล่นแบบ Facebook ใหม่ๆเลยอะเมื่อก่อนนี้เล่นไฮไฟไปแล้วก็เดี๋ยวนี้เล่น Facebook ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ จนแบบ มันนึกไงนึกว่ามาเปลี่ยนเป็น ชื่อว่า สตีฟ สตีฟฟังให้ดีนะครับสตีฟ แล้วก็จอบก็คือจอจานออ่างบอใบไม้อ่านว่าจอบนะครับ ซึ่งมันจะไปคล้ายคลึงกับ ชื่อคนดังคนหนึ่งนะครับ คือสตีฟ จ็อบส์ที่ เขา เป็นคนดังเลยแล้วก็ มีวาทศิลป์เขาประสบความสำเร็จใน เรื่อง พวก เขาเรียกอะไรนะค้าขายหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเศรษฐกิจอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขามีคำคมที่โดนใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่เขาทำมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรืออะไรตอนเนี้ยตอนผมก็ใช้ของเขาอยู่นะสตีฟ จ็อบส์ ผมก็มา เอ๊ะเราจะเปลี่ยนชื่อดีเปล่าวะเฮ้ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยเปลี่ยนมันก็ดีนะแต่ถ้าเปลี่ยนมันจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรวะ แล้วถ้าเปลี่ยนมันก็ต้องแบบเปลี่ยนอีก10 ปีค่อยมาเปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ46 47ค่อยมาเปลี่ยนใหม่ <laughs> ตอนนี้ my ex 6 years old teen วู้ก็ไม่ถือว่าได้วัยกลางคนแล้วนะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสตีฟ จอบแต่ไม่ใช่จอบนะครับ เป็นชื่อจอบ มันก็มีความคล้ายคลึงว่าเอ้ย ทำไมเขาต้องเรียกว่าไอ้จอบไอ้จอบไว้เมื่อก่อนเนี้ยตอนเด็กๆกับผมเนี่ย ฟันเหยินเนี่ยฟันเหยินแล้วก็มีเหงือกแบบไอ้เหงือกไอ้จอบอะไรมันเพื่อนชอบล้อหลังๆมาก็แบบ ไอ้จอบไอ้จอบเฮ้ยทุกวันนี้ก็ยังมีคนเรียกไอ้จอบอยู่นะมันก็ แบบว่าอ้าว สตีฟจอบก็ได้นะไม่ต้องเป็นสตีฟจ็อบเดี๋ยวมันจะไปล้อเลียนหรือว่าชื่อมันจะไม่เหมือนเขาหรือว่าอาจจะมีคนตั้งแบบชื่อเนี้ยเยอะแล้วก็เลยสตีฟสตีฟก็มีคนเรียกสตีฟผมว่าสตีฟนะว่าไงสตีฟฮัลโหลสตีฟ good morning สตีฟผมก็เฮ้ยอะไรผมก็พยายามทักทาย มันก็เป็นการยืนยันตัวตนนะครับสตีฟจอบ ที่ผมตั้งว่าสตีฟจ็อบเนี่ยมันก็ ผมก็มีแรงบันดาลใจมาจากสตีฟจ็อบนั่นแหละ คือเขามีการพัฒนาตัวเองเขามีความล้มเหลวแต่ว่าเขาไม่เคยยอมแพ้เขาไม่เคยย่อท้อเขาต่อสู้เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนรวยมาแต่ทีแรกนะเขาก็กู้นู่นกู้นี่กู้นั่น ผมก็อ้างอิงมาจากข่าวสารนะครับสำนักหนึ่ง นะไม่ใช่ว่าผมพูดมั่วนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีได้แรงบันดาลใจมาแล้วก็มีคำคมหลายๆคำที่แบบมันทำให้รู้สึกว่าเรา มันทำให้รู้สึกว่าเราพยายามจะต้อง active ตัวเองเลย ในวันที่เวลาเรา drop ในวันที่เราย่ำแย่อะไรเนี่ยเราอย่าไปคิดสิ่งบวกไอ้สิ่งลบให้กับตัวเองเลยเราต้องพยายามทำพลังบวก กับตัวเองให้มันมากขึ้นเลยดันตัวเองให้ไปอย่าไปเศร้าอย่าไปย่ำแย่อย่าไปเนี่ยไม่งั้นมันจะเป็น mindset อะไรที่แบบว่ามันผิดๆแล้วมันก็จะทำให้ตัวเราแบบแม่ง drop drop ไม่ drop ก็ deep deep แบบมันก็ นานๆไปนานๆไปมันก็จะทำให้ตัวเรารู้สึกแบบให้ย่ำแย่โทษตัวเองแบบว่า ใช่โทษตัวเองเรามาเปลี่ยน mindset ใหม่ดีกว่า ทำตัวเองอะ active ตัวเองให้แบบให้มันมีพลังบวกเข้าไปเลยผิดถูกไม่รู้ทำมาก่อนเดี๋ยววันหลังสักวันหนึ่งวันจาก day one มันก็จะเป็น one day เข้าใจปะเข้าใจปะแล้วแบบ